นายเชตวัน สสปทุมธานีพรรคประชาชนนะคะ ได้ออกมาขอโทษและแสดงความเสียใจกรณีที่ตนเองนั้นไปปราศัยในการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลก โดยบอกว่าต้องการจะนำค่ายทหารเอกาทศรสมาเป็นที่ทิ้งขยะจนทำให้พรรคนั้นพ่ายแพ้การเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โดยยอมรับว่าตัวเองนั้นขาดวุฒิภาวะนะคะ แล้วก็บอกว่าโดนผู้บริหารเรียกไปตักเตือนแล้วก็คาดโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยวันนี้นายเชตวันเตือประโคน สสปทุมธานีพรรคประชาชน ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน X โดยระบุว่าผมคงต้องกล่าวคำว่าขอโทษและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับการปราศัยของผม กับการครองตนของผม ที่สะท้อนถึงการขาดวุฒิภาวะ จนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเลือกตั้งพิษณุโลก ที่พรรคประชาชนคาดหวัง ที่ทุกๆคนอยากเห็น มีผลออกมาดังที่ทราบ ปฏิเสธไม่ได้ครับ การปราศัยนี้เป็นส่วนหนึ่ง ผมคงไม่มีข้อแก้ตัว แม้อยากจะอธิบายทุกอย่างที่ประเดประดังเข้ามาดุจแม่น้ำทุกสายรวมมาบรรจบกันนี้ เพราะที่สุดแล้วผมคิดว่าปรับที่ตัวเราเองน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า เพื่อลดสถานการณ์ที่อาจจะตามมา ผมได้รับการเรียกและกล่าวตักเตือนจากทางพรรคเมื่อวันก่อน มีบทลงโทษที่เปรียบเสมือนการวอร์นิ่งไปที่เรียบร้อยแล้ว โปรดได้รับการขอโทษจากผม และผมขอวางตัวใหม่กับบทบาทที่เป็นอยู่ เพื่อเป็นปากเสียง เป็นผู้แทน ทำงานให้เกิดประโยชน์กับประชาชนคนส่วนใหญ่ทุกๆคนครับ ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่นายเชตวัน ปราศัยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดพิษณุโลกตอนหนึ่งว่า กมธ.การทหารช่วยผลักดัน เอาค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะให้หน่อย เอาค่ายเอกาทศรสเป็นที่ทิ้งขยะ จึงสร้างความไม่พอใจให้กับชาวพิษณุโลก และนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ถึงคำปราศัยที่ไม่เหมาะสมดังกล่าว และทำให้พรรคประชาชนพ่ายแพ้การเลือกตั้งไปในที่สุด ซึ่งหลังจากที่นายเชตวันออกมาโพสต์ขอโทษ ทำให้มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ ทั้งถล่มซ้ำและแสดงความเห็นใจ รวมไปถึงให้คำแนะนำ อาทิ สสพรรคนี้ไร้วุฒิภาวะ สมน้ำหน้าพวกเก่งแต่ปาก ช่อบอกเป็นเฟคนิวส์เรื่องเอาค่ายเป็นที่ทิ้งขยะ แสดงว่าช่อแก้ตัวด้วยการโกหกประชาชนอีกคนหรือ ส่วนอีกคนก็บอกว่าอยากเตือนด้วยความหวังดีนะคะ ประเด็นอ่อนไหวอย่าเอาไปพูดหาเสียง บางคนเขาไม่อินด้วย แล้วก็อย่าโพสต์อะไรที่เรียกทัวร์ พูดให้ชัด อะไรที่ไม่จำเป็นอย่าพูด อย่าพูดให้มันมีประเด็น ทุกการกระทำส่งผลต่อพรรคและเพื่อนสมาชิก ขณะที่อีกคนเม้นว่า ฝากไปเตือนคุณเท่าพิภพอีกคนนะคะ ที่ออกรายการสรยุทธ์วันนี้ ถ้าขนาดประเด็นที่ตัวเองทำยังพูดให้ประชาชนเข้าใจไม่ได้ นั่นก็แย่แล้วค่ะ และกลับมาว่า voter อย่าอินเกินเรื่องการเมือง ถ้าประชาชนไม่อิน พรรคประชาชนคงจะมีหนาวค่ะ งานนี้